สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับฟางนะคะ วันนี้ฟางก็จะมาสอนนะคะ แบบประกัน มาย ซี ไอ แคร์ นะคะ A แปดสิบห้าทับยี่สิบ นะคะ ซึ่งตัวนี้ค่ะ จะเป็นในส่วนของสัญญาหลักที่เป็นโรคร้ายนะคะ ตัวนี้ค่ะ มาดูกันว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะ เริ่มเลยค่ะ มาย ซี ไอ แคร์ นะคะ ตัวนี้ค่ะ จะเป็นประกันโรคร้ายได้คุ้มนะคะ ให้คุณจ่ายเบี้ยประกันแบบไม่เสียเปล่านะคะ เหมาะกับคนยุคใหม่ค่ะ ที่ต้องการวางแผนค่าใช้จ่ายที่ควบคุมไม่ได้ค่ะ เปลี่ยนให้เป็นค่าใช้จ่ายที่มันควบคุมได้นะคะ โดยที่ มาย ซี ไอ แคร์ เนี่ยมีเงื่อนไขดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่งค่ะ อายุของผู้ขอเอาประกันภัยเนี่ยจะอยู่ที่ สิบหก จนถึง ห้าสิบห้า ปีนะคะ คุ้มครองไปจนถึง แปดสิบห้า ปีค่ะ ชำระเบี้ยประกันภัยแค่ ยี่สิบ ปีนะคะ จำนวนเงินเอาประกันภัยขั้นต่ำ หนึ่งแสน บาทค่ะ สูงสุดที่ สี่แสน บาทนะคะ เลือกชำระเบี้ยได้เป็นรายเดือน ราย สาม เดือน หก เดือน หรือว่ารายปีค่ะ แล้วแต่เราเลยค่ะ แล้วค่ะ มาย ซี ไอ แคร์ ค่ะ ไม่สามารถแนบสัญญาเพิ่มเติมอะไรได้เลยนะคะ ในส่วนของข้อยกเว้นความคุ้มครองค่ะ หนึ่งค่ะ กรณีไม่เปิดเผยความจริงหรือแถลงความเท็จมาค่ะ บริษัทจะบอกล้างภายใน สอง ปีค่ะ การฆ่าตัวตายหรือการถูกผู้รับผลประโยชน์ฆ่าตัวตายค่ะ ก็จะอยู่ในข้อยกเว้นความคุ้มครองเหมือนกันนะคะ อาการความผิดปกติจากการป่วยไข้หรือการเจ็บป่วยด้วยโรคร้ายแรงก่อนที่จะมีเริ่มการคุ้มครองของกรมธรรม์นะคะ การที่ผู้เอาประกันภัยเนี่ยปฏิเสธไม่ยอมรักษานะคะจากแพทย์นะคะ หรือแพทย์เขาสั่งอะไรมานะคะ ปฏิเสธอย่างเดียวเลยจ้ะ ไม่รักษาไม่รักษาไม่นะไม่อะไรอย่างเงี้ย ตัวนี้นะคะเราจะไม่ให้ความคุ้มครองนะคะ และการเคยใช้ยาเสพติดหรือสารเสพติดหรือเครื่องดื่มแอลกอฮอล์หรือว่าใช้ยาในทางที่ผิดค่ะ ก็จะยกเว้นความคุ้มครองเหมือนกันนะคะ ในส่วนของโรคร้ายแรง ห้า อันดับแรกของประเทศไทยเนี่ยค่ะ ก็คุมด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมะเร็งนะคะ หลอดเลือดสมองแตกภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะรุนแรงนะคะ โรคปอดระยะสุดท้ายหรือไตวายเรื้อรังอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะคุมอยู่ในในส่วนของ มาย ซี ไอ แคร์ เหมือนกันค่ะ ในส่วนของ มาย ซี ไอ แคร์ นะคะ จุดเด่นของมันเลยก็คือได้คุ้มค่าค่ะ จ่ายเบี้ยแบบไม่เสียเปล่านะคะ คุ้มครองทั้งโรคร้ายเสียชีวิตทั้งเจ็บป่วยและอุบัติเหตุค่ะ หรือรับเป็นเงินก้อนเมื่ออยู่ครบสัญญานะคะ สองค่ะ ความคุ้มครองต่อเนื่องนะคะ โดยไม่ต้องชำระเบี้ยค่ะ เมื่อมีการตรวจพบครั้งที่หนึ่งนะคะ ว่าเราเป็นโรคร้ายแรงนะคะ เราจะทำการหยุดชำระเบี้ยทันทีค่ะ แต่ความคุ้มครองยังไปเหมือนเดิมนะคะ จนถึงครบสัญญาหรือว่ามีการตรวจพบเป็นครั้งที่สองนะคะ ถึงจะหมดสัญญาหรือว่าหมดความคุ้มครองนะคะ สามค่ะ เบี้ยประกันคงที่ตลอดสัญญานะคะ เบี้ยประกันตัวนี้ค่ะ สามารถนำไปลดหย่อนภาษีได้นะคะ ในส่วนของรายละเอียดของกรมธรรม์นี้ค่ะหนึ่งเลยค่ะผลประโยชน์ตลอดสัญญานะคะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะกรณีเจ็บป่วยด้วยโรคร้ายแรงนะคะเจ็บป่วยด้วยกลุ่มหนึ่งค่ะจะจ่าย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะต่อโรคค่ะถ้าเจ็บป่วยด้วยโรคร้ายแรงด้วยกลุ่มที่สองนะคะจะจ่าย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะแต่ว่าจะหักส่วนที่เคลมไปแล้วในกลุ่มหนึ่งนะคะสองค่ะการยกเว้นการชำระเบี้ยประกันภัยค่ะตัวนี้ค่ะถ้ามีการตรวจพบหรือว่ามีการวินิจฉัยว่าอยู่ในโรคร้ายแรงกลุ่มหนึ่งเป็นครั้งแรกนะคะตัวนี้ค่ะจะได้รับข้อยกเว้นเบี้ยตลอดสัญญานะคะสามค่ะกรณีเสียชีวิตนะคะตัวนี้ค่ะจะได้รับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยถ้ามีการหักไปแล้วนี้ค่ะเราก็จะหักส่วนต่างไปนะคะหรือสี่ค่ะกรณีอยู่ครบสัญญานะคะอายุแปดสิบห้าปีค่ะตัวนี้ค่ะก็จะได้รับเงินก้อนกลับออกมานะคะ ตัวนี้คือโรคร้ายแรงกลุ่มหนึ่งค่ะโรคมะเร็งระยะไม่ลุกลามนะคะการเข้าผ่าตัดเนื้องอกที่ต่อมพิทูอิตาทอรีค่ะในส่วนของต่อมใต้สมองตัวนี้ค่ะหรือพวกเยื่อหุ้มหัวใจการผ่าตัดตับอะไรเงี้ยค่ะก็จะอยู่ในโรคร้ายแรงกลุ่มหนึ่งนะคะตัวนี้ค่ะถ้ามีการตรวจพบหรือวินิจฉัยพบนะคะจะได้รับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะของจำนวนเงินเอาประกันภัยนะคะแล้วก็หยุดชำระเบี้ยความคุ้มครองยังเหมือนเดิมนะคะถ้าตรวจพบโรคร้ายแรงในกลุ่มสองนะคะไม่ว่าจะเป็นมะเร็งระยะลุกลามนะคะการสูญเสียการได้ยินโรคปอดระยะสุดท้ายหรือว่าการทุพพลภาพถาวรสิ้นเชิงนะคะตัวนี้จะได้รับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะของจำนวนเงินเอาประกันภัยค่ะมาดูในส่วนของอัตราเบี้ยประกันภัยนะคะตัวนี้ค่ะก็จะเป็นอัตราเบี้ยที่เทียบต่อตารางมาให้ว่าอายุกี่ปีนะคะต้องชำระเบี้ยเท่าไหร่นะคะตัวนี้ค่ะก็สามารถดูได้นะคะถ้าเราทำประกันตั้งแต่เด็กๆหรือทำกันตั้งแต่อายุน้อยๆจะเห็นได้ว่าเบี้ยมันจะถูกกว่าก็คือจะอยู่ที่ตามตารางเบี้ยตรงนี้เลยนะคะนี่ก็จะเป็นตัวของตารางเบี้ยเหมือนกันค่ะ นะคะ ส่วนลดของอัตราเบี้ยประกันรายปีตัวนี้นะคะถ้าจำนวนเงินน้อยกว่า เจ็ดแสนห้าหมื่น บาทจะไม่มีส่วนลดนะคะถ้า เจ็ดแสนห้าหมื่น บาทจนถึง เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทจะอยู่ที่ ศูนย์จุดห้า ค่ะถ้า หนึ่งล้านบาทขึ้นไปนะคะจะอยู่ที่หนึ่งค่ะมาดูในส่วนของตัวอย่างความคุ้มครองนะคะนางสาวสู่ขวัญค่ะอายุ สี่สิบ ปีนะคะซื้อประกันโรคร้ายแรงค่ะจำนวนเงินเอาประกันภัย ห้าแสน บาทนะคะชำระเบี้ยรายปีปีละ สองหมื่นสามพัน นะคะเมื่ออายุครบ สี่สิบห้า ปีค่ะนางสาวสู่ขวัญค่ะเป็นโรคมะเร็งระยะไม่ลุกลามนะคะต่อมานะคะอายุ หกสิบสอง ปีเข้ารักษาด้วยโรคมะเร็งระยะลุกลามค่ะมาดูกันค่ะถ้าตามตารางนะคะ นี่ค่ะ อ่ะอ่ะเขาบอกว่านางสุขวัญเนี่ยทำประกันตอนอายุ สี่สิบถูกไหมคะนี่ค่ะ ตัวนี้คือทำประกันถูกไหม ตอนอายุสี่สิบบังเอิญว่าอ่ะผ่านมาตอนอายุสี่สิบห้าปีนะคะตรวจเจอกลุ่มหนึ่งถูกไหมฉะนั้นโรคร้ายแรงกลุ่มหนึ่งจะต้องรับเงินไปเท่าไหร่คะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนเงินเอาประกันภัยถูกไหมก็คือ หนึ่งแสนบาทเพราะว่าจำนวนเงินเอาประกันภัยเขา ห้าแสน ถูกไหมคะฉะนั้นค่ะเงินที่เหลือของเขาคือ สี่แสนบาทนะคะคือความคุ้มครองของเขาที่เหลืออยู่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้ทีนี้ค่ะเขาบอกว่าต่อมาอายุหกสิบสองปีค่ะนางสาวสู่ขวัญเนี่ยตรวจเจอโรคร้ายแรงกลุ่มสองเข้ามาอีกค่ะหรือว่าเข้ารับรักษาโรคมะเร็งระยะลุกลามตัวนี้ค่ะก็จะอะไรคะก็จะสิ้นสุดผลการคุ้มครองทันทีนะคะและรับเงินไป สี่แสนบาทนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของ นะคะ มันตัวอย่างถัดมาค่ะนายกระทิงค่ะอายุสี่สิบปีนะคะซื้อประกันโรคร้ายแรงได้คุ้มตัวนี้ค่ะจำนวนเงินเอาประกันภัยสองล้านบาทนะคะ ชำระเบี้ยประกันรายปีปีละแสนสองค่ะตัวนี้ค่ะเมื่ออายุสี่สิบห้าปีนะคะเข้ารับการผ่าตัดตับค่ะและมีชีวิตยืนยาวจนกระทั่งครบอายุเลยแปดสิบห้าปีตัวนี้ค่ะมาดูว่าจะเป็นยังไงนะคะ ในส่วนของนายกระทิงค่ะเริ่มทำประกันตอนอายุสี่สิบถูกไหม อ่ะเริ่มทำประกัน ตอนอายุสี่สิบค่ะถัดมาอีกห้าปีค่ะเข้ารับการผ่าตัดตับค่ะหรือว่าอยู่ในโรคร้ายแรงกลุ่มหนึ่งนะคะรับเงินไปเท่าไหร่คะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของสองล้านคือเท่าไหร่คะ สี่แสนถูกไหมคะรับเงินไป สี่แสนฉะนั้นความคุ้มครองของนายกระทิงเนี่ยจะเหลือเท่าไหร่คะ เพราะว่าหักออกไปแล้ว สี่แสน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จะเหลือ หนึ่งล้าน หกแสนบาทนะคะความคุ้มครองที่เหลือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของนายกระทิงนายกระทิงเนี่ยโรคอะไรทำอะไรเขาไม่ได้แล้วนะคะเพราะว่าเขาผ่าตัดตับไปแล้วเขาแบบได้รับยีนเด่นเขาได้รับแบบสารอะดรีนาลีนหรือเขาได้รับสารแบบที่ไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ตายนะคะเขามีชีวิตยืนยาวไปถึงอายุแปดสิบห้าปีนะคะปึ้งนะคะทำอะไรได้คะ พออายุครบแปดสิบห้าปีเขาได้รับเงินก้อนกลับมาหรือว่าเงินครบสัญญาตัวนี้มาค่ะที่เหลือมาคือหนึ่งล้านหกแสนนะคะถามว่าทำไมตัวนี้ถึงได้เงินก้อนกลับมาล่ะคะเพราะว่าอะไรคะเพราะว่า มาย ซี ไอ Care ตัวนี้ค่ะเป็นอะไรคะ เป็นสัญญาหลักนั่นเองค่ะที่เราบอกไปข้างต้นนะคะ มาย ซี ไอ Care เป็นสัญญาหลักนะคะตัวของสัญญาหลักทำมาทำหน้าที่สองอย่างคือตายจ่ายกับสบายคืนถูกไหมคะตัวนี้ค่ะ มาย ซี ไอ Care ค่ะนายกระทิงอายุครบจนสัญญาเลยนะคะฉะนั้นนายกระทิงต้องได้รับเงินครบกำหนดสัญญาถูกไหมคะฉะนั้นค่ะหนึ่งล้านหกแสนบาทก็กลับเป็นเงินก้อนไปคืนของนายกระทิงนั่นเองค่ะ กลุ่มเป้าหมายของ มาย ซี ไอ Care นะคะ ก็คือจะเป็นกลุ่มของคนวัยทำงานค่ะ อายุ สี่สิบถึงห้าสิบห้า ปีนะคะ รายได้ต่อเดือน ห้าหมื่น บาทขึ้นไปค่ะ หรือผู้ที่มีความกังวลในค่ารักษาพยาบาลต่างๆ เมื่อตรวจเจอโรคร้ายแรงค่ะ ผู้ที่มองหาเครื่องมือในการบริหารความเสี่ยง ก็เป็นกลุ่มเป้าหมายของ มาย ซี ไอ Care เหมือนกันนะคะ มาดูตัวอย่าง คิว อี กันนะคะ เข้าไปเลยค่ะว่า เรา นะคะ จะทำไปข้อเสนอ C A Z A Y นะคะ ตัวนี้ค่ะ คลิกเข้ามาเลยค่ะ ใส่รหัสตัวแทนอะไรเข้าไปให้เรียบร้อยค่ะ ปึ๊บนะคะ ใส่เข้าไปเลยค่ะ นะคะ ป้างนะคะ ใส่ตัวนี้เข้าไปค่ะ ปึ๊บ นะคะ รอมาโหลดแป๊บนึงนะคะ ปึ้งนะคะ เข้ามาหน้านี้แล้วไปที่ไหนต่อคะ ไปที่ข้อมูลฝ่ายขายถูกไหมคะ ไปที่ คิว อี ถัดมาค่ะ และนะคะ รอมาโหลดอีกแล้วค่ะ เรามาโหลดแล้วก็เลื่อนมาด้านล่างค่ะ จะเจอตรงเข้าว่าเข้าใช้งาน คิว อี ออนไลน์ใช่ไหมคะ แล้วก็คลิก เข้าไปเลยค่ะ ปึ้งนะคะ ตกลงค่ะ ปึ๊บ ไปต่อค่ะ และเรานะคะ ก็จะทำการกรอกข้อมูลในส่วนของหน้านี้ค่ะ เพื่อที่จะทำใบข้อเสนอให้กับผู้ที่เราต้องการขายประกันให้นะคะ เราจะต้องกรอกในส่วนของรายได้ต่อปี เพศ อายุ วันเดือนปีเกิด อะไรเงี้ยค่ะ เราต้องกรอกให้ครบนะคะ มากรอกไปพร้อมกันเลยนะคะ รายได้ต่อปีฉันยึดเหมือนเดิมค่ะ ค่ะ ค่ะ ปึ๊บ จ้ะ ปึ๊บ ปึ๊บ นะจ๊ะ อ่ะ วันเดือนปีเกิดเป็นวันไหน อะไรเท่าไหร่ก็ใส่ไปนะคะ ใส่ไปเลยนะคะ จิ้มจิ้ม อ่ะ ปึ้ง ปึ๊บนะคะ มาที่เลือกสัญญาต่อมาค่ะ เราก็มาเลือกที่ อะไรคะ มาย ซี ไอ Care ถูกไหมคะ จำนวนเงินเอาประกันภัยเท่าไหร่คะ ฉันเป็นคนรวยๆนะจ๊ะ ฉันก็ใส่ไปเลย หนึ่งล้านบาทค่ะ จำนวนเอาประกันภัยของ มาย ซี ไอ Care นะคะ มันก็จะขึ้นเบี้ยประกันมาให้ค่ะว่า สี่หมื่นห้าพัน บาท ถ้าเราเอาเงินเอาประกันภัยที่ หนึ่งล้านบาทนะคะ ถ้าเราพอใจแล้วเราก็ไปที่จัดทำใบข้อเสนอค่ะ กรอกข้อมูลให้เรียบร้อยค่ะ นะคะ ใส่ข้อมูลลงไปนะคะ เลขที่ใบอนุญาตอะไรก็ใส่ไปนะคะ ชื่อสำหรับคนที่เราทำใบข้อเสนอนี้ให้นะคะ มาเลยจ้ะ กาลเกตนะคะ บุพเพสันนิวาสนะคะ ปึ๊บ ยุบพนาวานะคะ บุพเพสันนิวาสอ่ะ แล้วก็เรียกดูรายงานได้เลย มันก็จะขึ้นในส่วนของตารางผลประโยชน์ให้กับเรานะคะ นี่ค่ะ สัญญาหลัก มาย ซี ไอ แคร์ นะคะชำระเบี้ยนะคะ ยี่สิบ ปีนะคะ ตัวนี้ค่ะจำนวนเงินเอาประกันภัย หนึ่งล้านบาทตามที่เราลงไว้นะคะ เบี้ยประกันอยู่ที่ สี่หมื่นห้าพัน ค่ะ ตัวนี้ก็คือจะเป็นในส่วนของเบี้ยที่เราจะต้องจ่ายให้กับบริษัทประกันนะคะ เมื่อเราจ่ายเบี้ยให้กับบริษัทประกันแล้วนะคะ ความคุ้มครองที่เราจะได้ล่ะคืออะไรนะคะ จากบริษัทประกันคือ หนึ่ง ค่ะ ผลประโยชน์กรณีเสียชีวิตค่ะ ถ้าเรามีการเสียชีวิตเราก็จะได้เงินเต็มจำนวนเลยนะคะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือ หนึ่งล้านบาทตามจำนวนเงินเอาประกันภัยของเราค่ะ ถ้าเราเจ็บป่วยด้วยโรคร้ายแรงล่ะนะคะ กรณีที่หนึ่งค่ะ โรคร้ายแรงกลุ่มหนึ่งค่ะ จะได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ สองแสน บาทจากเงินเอาประกันภัยนะคะ หรือเจ็บป่วยด้วยโรคร้ายแรงกลุ่มสองค่ะ ตัวนี้ค่ะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ หนึ่งล้านบาทจากจำนวนเงินเอาประกันภัยค่ะ ตัวนี้ค่ะ หรือถ้าเรามีชีวิตยืนยาวมากเลยนะคะ อยู่จนครบ แปดสิบห้า ปีค่ะ ตัวนี้ค่ะ เราก็จะได้รับเงินก้อนกลับคืนมานะคะ หนึ่งล้านบาทตามจำนวนเงินเอาประกันภัยของเราที่ได้ทำไปณวันที่เราทำประกันนะคะ และนี่ค่ะ คือการทำใบ คิว อี หรือว่าใบเสนอนะคะ ของสัญญาหลัก มาย ซี ไอ แคร์ A แปดสิบห้าทับยี่สิบ นะคะ แล้วเจอกับฟางในแบบประกันหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ